ปิดนะครับใช้มือ ผมเองเคยเจอกับตัวเองครับหน้ากองกำลังสระนารีหน้าค่ายทหารนี่แหละตกจากรถกระบะ เขาเขาใส่เพลิงกัน อาถ้าตั้งอยู่นี้ใช้นี่สามนิ้วเราเนี่ยแหละนี่ ครับใช้ปิดดับ ครับก้มๆหน่อยเพราะว่ามันร้อนอากาศร้อนอยู่ด้านบนอากาศเย็นอยู่ด้านล่าง นะครับ อ่าสมมติว่าถังอ่ามันหลุดเนาะทำไมเขาต้องเอาก๊าซหุงต้มอ่ามาอบรม อ่าอันนี้เติมเต็มเลยเนี่ยตัวนี้ที่มันออกมาเป็นไอเนี่ยเติมเต็มเปรี้ยเลยนะครับ อ่าเอาวิธีนะครับเอาครูทำให้ดูก่อน เอาสองนิ้วเราเนี่ยนะครับปิด อ่าการปิดปิดตามเข็มนาฬิกาถ้าเปิดเปิดทวนเข็ม ครับ เกินรอบครึ่งหรือไม่เกินสองรอบเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะมี ต้องมองด้วยตอนปิดนะครับ อ่า ถ้าร้อนร้อนไหม ร้อนเอาน้ำมาราดก่อนแล้วค่อยปิดดับ ครับเพราะว่าถ้าเราล้วงไปมือไปเลย เอาปิด ครับ ก้มๆหน่อยนะครับก้มมองครับ ถ้า ครับ ที่ครูฝึกเขาใส่ถุงมือเพราะเขาอยู่กับนี้ตลอดก็เลยต้องใส่ถุงมือนะครับ ครูป๋องไม่ต้องเยอะก็ได้ อ่ะเชิญอาจารย์ครับอาจารย์ ครับ ตะวันเลยเรียบเรียบโม่เตา
มาสายด้วย มาสายด้วยไม่รู้วิธีด้วยทีนี้
เอา ครับเอา อันนี้ก็แค่ครึ่งรอบนะครับพอเรานอนลงเลยลูกไฟยาวไปประมาณเท่าไหร่เป็นสี่เมตรแต่ถ้าเราตั้งแค่เม็ดเดียว เขาเลยบอกห้ามกลิ้งห้ามกระแทกห้ามนอนลง นะครับการจัดเก็บการใช้ อ่ะครูบีมชุดเลย เอาจับถังตั้งขึ้นก่อนอ่าสบายเนาะตั้งขึ้นปุ๊บเออน้ำหนักแค่เท่าไหร่สามสิบสี่กิโลกรัมเอง อืมเอาหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับท่านรองครับ ให้ท่านรองมา ให้ขวัญกำลังใจนะครับ ครับ ครับเอามา เอาทีมหญิงไม่มีเลยครับทีมหญิง <laughs> เอาจับถังตั้งขึ้นก่อนนะครับใจเย็นปึ๊บเสร็จแล้วค่อยปิดวาล์วถ้าร้อนค่อยเอาน้ำราด ครับร้อนเอาน้ำราด นอกตัวเรา หลักนิดเดียวครับ หรือถ้าสายอ่อนอย่างนี้เรา
ตีที่สายขอให้ตีไปที่ฐานของไฟไม่ใช่ตีที่สายนี่มันจะดับไหม
เอาต่อไปเชิญนะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับอ่ะ สองแถวสองแถวเหมือนเดิมครับสองแถวเหมือนเดิม
เวลาตีนึกถึงคนที่นึกถึงใคร
นะครับ ไม่มีไม้กวาดเอาผ้า เอาเสื้อคลุมเราตีดับได้ไหมตีดับได้แต่ตีนะครับถ้าไม่ดับอย่าไปลากหาตัวเพราะไฟมันวิ่งสูง โอ้ ยังไม่ดับเราสามารถสลัดได้ไหมอ่าได้สลัด อันนี้สมมติว่าวาล์วไม่ได้อยู่ เอาเอียง นิ้วของเราปิดบังใบหน้านะครับ แล้วก็หยุดย่อลงนะครับหยุดย่อลง บี้มือบนข้างบนเหนือศีรษะเรา ยกสูงๆก็ได้สลัดข้างบนก็ได้อ่าแค่นั้นแหละครับถังถ้าเกิดถังล้มจะทำอย่างไร เอาที่เราจะต้องก้มเพราะว่า อากาศร้อนมันจะอยู่ด้านบน โอเคได้ไม่ได้ เวลาตัวเองแสดงว่าเราต้องเป็นพระเอก ถ้ามันนานๆนะครับถังก๊าซถ้ามันล้มลงนานๆสองเมตร อ้าว ชีด ดึงสลักออกก่อน หนึ่งสอง เจือ เห็นไหมครับสกปรกเลอะเทอะ